สวดแล้วรวยด้วยคาถาเงินล้านเพิ่มความปังเพิ่มความเฮง สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Kriang World ในวันสุดท้ายของปี 63 นะครับทุกท่านกำลังจะผ่านปีฮัลโหลกันไปแล้วนะครับโดยเฉพาะ Covid19 นี่ทำเอาเงินในบัญชีหลายคนนี่พองไปจนน้ำตาที่ไหลเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้ Kriang World ขอแนะนำบทสวดมนต์เสริมสิริมงคลเสริมความปังเสริมความเฮงเงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสายนะครับด้วยคาถาเงินล้านเรียกทรัพย์ ทั้งหมด8คาถาด้วยกันนะครับเรียกทรัพย์เรียกเงินสวดแล้วปังสวดแล้วรวยเตรียมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแถมช่วงท้ายยังมีเคล็ดลับดีๆสำหรับการหาเงินมาฝากกันด้วยนะครับ สำหรับคาถาที่1นะครับก็คือคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับ สวดบูชา9จบและอธิษฐานขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับพร้อมกับแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินทองนะครับจริงๆแล้วมีบทสวดแบบ108จบด้วยนะครับใครอยากจัดหนักจัดเต็มก็ลองหาวิดีโอใน YouTube สวดเป็นเพื่อนแล้วกันนะครับคาถาที่2นะครับคาถาเรียกทรัพย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสวดบูชา3จบ5จบ7จบ9จบก็ได้ทั้งหมดนะครับคาถานี้นิยมสวดกันตอนตื่นนอนหรือก่อนนอนหรือสวดก่อนเปิดร้านใหม่ให้ทำมาค้าขายเงินทองไหลมาเทมานะครับคาถาที่3นะครับคาถามหาลาภของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัตโกพระนครศรีอยุธยาเหมือนกันนะครับเป็นบทสวดภาวนาเพื่อขอโชคขอลาภเพื่อให้ทำมาหากินร่ำรวยเงินทองครับต่อมาคาถาที่4นะครับคาถากวักเงินเข้าบ้านนะครับแนะนำให้สวดภาวนาทุกวันเพื่อให้เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านนะครับจะได้มั่งคั่งร่ำรวยร่ำรวยคาถาที่5นะครับคาถาร่ำรวยนะครับสวดภาวนากับน้ำสะอาดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนำน้ำมาพรมให้ทั่วบ้านและร้านค้านะครับทำเป็นประจำเพื่อเสริมโชคลาภให้ค้าขายดีร่ำรวยยิ่งขึ้นนะครับคาถาที่6นะครับคาถามหาลาภบูชาพระศรีวลีนะครับมีความเชื่อกันว่าถ้าหากได้สวดมนต์บูชาพระศรีวลีแล้วเนี่ยจะทำให้เจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขายเงินทองไหลมาเทมาหากติดต่อธุรกิจการค้าก็จะประสบความสำเร็จและมีผลกำไรที่ดีได้นะครับคาถาที่7นะครับก็เป็นคาถาขอลาภจากพระศรีวลีนะครับของหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรรักษ์นะครับ เป็นอีกบทสวดมนต์หนึ่งนะครับสำหรับขอลาภขอเงินทองจากพระศรีวลีนะครับเชื่อว่าถ้าสวดครบกัน5จบแล้วเนี่ยพร้อมกับการบริจาคทานจะทำให้มีเงินทองเพิ่มพูนขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วนะครับคาถาที่8นะครับแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับเพราะสัญญาไว้แล้วจะมีเคล็ดลับดีๆท้ายคลิปนะครับ คาถาที่8นะครับก็คือคาถาบูชาขอลาภพระอุปคุตนะครับ ชาวไทยพุทธเนี่ยเชื่อว่าถ้าอยากมีโชคลาภร่ำรวยนะครับ เงินทองไหลมาเทมา ควรบูชาพระอุปคุตนะครับ โดยนิยมสวดในวันขึ้น 15 ค่ำนะครับ โดยนำพระอุปคุตมาตั้งบูชาพร้อมน้ำมนต์ แต่ถ้าไม่มีพระอุปคุตก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้ระลึกถึงท่านแล้วสวดมนต์จากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา หรือใครที่ทำการค้าขายเนี่ยก็สามารถสวดมนต์แล้วนำน้ำมนต์มาพรมในร้านก็จะทำให้กิจการค้าขายรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ หลังจากสวดมนต์แล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับทำอะไรจะได้ไม่ติดขัดนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมทำมาหากินในอาชีพที่สุจริตนะครับ เคล็ดลับที่สัญญาไว้นะครับก็คือ ถ้าได้ทำอาชีพที่กำลังเป็นกระแสอยู่ณตอนนั้นนะครับ หรือคนต้องการหรือขายของอะไรที่คนต้องการในเวลานั้นๆเนี่ยนะครับ ก็จะยิ่งทำให้เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยไม่รู้ตัวเลยนะครับ เช่นช่วงล็อกดาวน์โควิดครั้งแรกนะครับ บางคนปลดหนี้หลักแสนนะครับ ได้ด้วยการขายหน้ากากอนามัยซึ่งเป็นแบบผ้านะครับ ไม่ใช่พวกที่ไปกักตุนแล้วก็มาอัพราคาทีหลังนะครับ หรือพวกหม้อหุงข้าวนะครับ หม้ออบไร้น้ำมันพวกนี้ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับ เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ และตรงนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับ การสวดมนต์เนี่ยคงไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะทำให้เราร่ำรวยนะครับ แต่เป็นการเพิ่ม speed ให้มันมาเร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำงานไปด้วยสวดมนต์ไปด้วยนะครับ เราก็จะร่ำรวยร่ำรวยเร็วขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจและเรามาพบกันใหม่อีกทีนึงนะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ